ดีต้อนรับนะคะ ทุกๆคนน้องนางขอสวัสดี เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องพยากรณ์ 919 ของเราในวันนี้ทุกคนทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำชมนะคะ น้องนางต้องขอขอบพระคุณมากๆ ทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ คือกำลังใจของน้องนางค่ะ ที่ทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ได้มาเจอคลิปนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ฟ้าหรือเบื้องบนท่านจัดสรรท่านกำหนดไว้ให้เราหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะน้องนางจะมาทำคลิปในหัวข้อเรื่อง โชคดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณในวันนี้นะคะ คือเรื่องอะไร เราจะมารับชมรับฟังกันค่ะ วันนี้น้องนางให้ไพ่สองสำรับนี้เป็นผู้ทำนายนะคะ ให้ทุกคนนะคะ โปรดพิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วย เพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเรามาตั้งจิตเป็นสมาธิค่ะ เราจะมาดูพลังงานนะคะ จากหมายเลขกันก่อนว่าเพื่อนๆนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ จะได้หมายเลขอะไรบ้าง แล้วก็จะมีชาววันอะไรบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยค่ะ คุณได้หมายเลข 9 หมายเลข 7 หมายเลข 1 นะคะ แล้วก็ 9 971 นะคะ คุณเป็นคนที่เกิดในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ตัวคุณนะเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำ คุณเหมาะที่จะเป็นผู้นำไม่เหมาะที่จะเป็นผู้ตามนะคะ คุณเป็นคนที่เสียสละเก่งนะคะ เก่งทุกสิ่งทุกอย่าง ขยันซื่อสัตย์อดทนนะคะ มีความมุมานะพยายามนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คนได้นะคะ มีความเขาเรียกว่ามีความแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์ซื่อตรง มุมานะพยายามนะคะ แล้วก็ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดีด้วยนะคะ มีพลังเขาเรียกว่ามีความเป็นพ่อในตัวนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีในตัวนะคะ ใครเห็นเนี่ยก็จะเกรงกลัว แล้วก็เกรงใจนะคะ แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาผู้คนนะคะ เสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง เสียสละความสุขเล็กๆน้อยๆเพื่อคนอื่น แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าตัวคุณนะคะ เป็นผู้นำคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นผู้นำองค์กรนะคะ มันก็ต้องแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ตัวคุณนั่นแหละ จะเป็นคนที่คอยแก้คอยปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตัวคุณจะไม่ได้อะไรมาง่าย ๆนะคะ คุณนะต้องลุยต้องสู้ต้องเหนื่อยนะคะด้วยตัวเองนะคะคุณถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เหนื่อยนะคะต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องลำบากต้องเขาเรียกว่าฝ่าฟันกับปัญหาและอุปสรรค คุณถึงจะได้มานะคะชีวิตคุณไม่ได้มาอะไรง่ายๆนะคะแต่คุณน่ะก็ยังมีความโชคดีนะคะเพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีบุญเก่าบารมีเดิมติดตัวมานะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลชอบสร้างบารมีนะคะตั้งแต่อดีตภพชาตินะคะแล้วก็เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะตัวคุณน่ะมันก็เป็นธรรมดานะคะคนที่ทำดีนะคะทำดีจิตเขาเรียกทำดีคิดดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะถ้าคนคิดบวกมองบวกนะคะอะไรดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะเขาเรียกว่าแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ยังรักนะคะเนี่ยมาชาติภพปัจจุบันนี้นะคะคุณน่ะก็เป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเป็นคนที่ชอบสร้างบุญบารมีอยู่ตลอดเวลานะคะชอบทำบุญตักบาตรมีเวลาคุณก็ไปชวนเพื่อนๆไปทำโรงทานแล้วคุณก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชอบแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะคะนี่แหละค่ะจะไม่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบคุณหรือว่ารักคุณได้ยังไงจริงไหมคะบุญกุศลตรงนี้นะคะมันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะหรือว่าบุญกุศลตรงนี้จะหนุนนำให้คุณมีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะถึงคุณจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะแต่รายรับของคุณน่ะก็มีเข้ามาอยู่ตลอดเช่นเดียวกันคุณจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือพอมันจะหมดมันก็จะมีเข้ามานะคะอันนี้คุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะคนเรานะคะถ้าคิดดีทำดีนะคะทำแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเรานะคะเอาละค่ะเราจะมาดูพลังงานเพิ่มเติมจากไพ่สำรับนี้นะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีชาวธาตุอะไรราศีอะไรแล้วก็จะตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างไม่ตรงกับเพื่อนๆท่านใดบ้างนะคะถ้าตรงถ้าใช่ก็แสดงว่าพลังงานวันนี้เป็นของคุณถ้าไม่ตรงไม่ใช่นะคะไม่เป็นไรนะคะฟังต่อได้เผื่อว่าจะมีแนวคิดแนวทางอะไรดีๆให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อยนะคะการดูดวงเราต้องอยู่เหนือดวงนะคะเพื่อนๆน้องนางไม่แนะนำให้เพื่อนๆนำไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องอะไรที่มันใหญ่ๆนะคะถ้าเรื่องอะไรที่มันใหญ่ๆเราก็ควรจะคิดพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะจะได้ไม่ผิดไม่พลาดนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะว้าวคุณได้ไพ่9เหรียญค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแล้วก็ไพ่ Lovers นะคะไพ่ The Lovers แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบนะคะแล้วก็ไพ่2ดาบ แล้วก็ไพ่สามไม้เท้านะคะ ไพ่สามไม้เท้า มาดูไพ่ใต้สำรับของคุณนะคะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่10เหรียญค่ะ ว้าว คุณได้ไพ่10เหรียญนะคะ คุณอาจเป็นได้ทุกธาตุทุกลัคนาราศีธาตุไม่ตรงราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสฟังเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ เพลิดเพลิน พลังงานวันนี้นะคะ น้องนางเห็นถึง คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ กิจการการงานของคุณนะคะเห็นไหมไพ่เก้าเหรียญเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ คุณจะมีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะ เหลือคุณก็ช่วยผู้คนรอบข้างนะคะ คุณก็บริจาคคุณก็เขาเรียกว่าคุณก็ไปทำบุญนะคะ ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างได้นะคะ คุณจะมีลูกน้องบริวารมากมายนะคะ คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนอยู่ใต้บังคับบัญชาของคุณนะคะ และคุณก็จะได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นคุณอาจจะได้ที่ดินอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยคุณจะมีโชคมีลาภคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะทำอะไรเนี่ยชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกิจการนะคะ เป็นของตัวเองนะคะ ธุรกิจของคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ การเงินการทองของคุณก็จะดีมากๆเลยนะคะ แต่คุณก็ต้องระมัดระวังนะคะเนี่ยคุณจะมีปัญหานะคะ การแบ่งสมบัติไม่ลงตัวนะคะ สมบัติเนี่ยอาจจะเป็นสมบัติที่ พวกคุณอาจจะขายที่ขายที่ขายทางอะไรประมาณนี้นะคะ และมันจะมีปัญหานะคะ การแบ่งสมบัติไม่ลงตัวนะคะ คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะคะ แต่คุณก็ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ การ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณมีคู่แล้วนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาก็จะคอยอยู่เคียงข้างคุณ จะคอย support คุณในทุก ๆ เรื่องนะคะ คุณน่ะจะมีคู่แท้นะคะ คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ คุณอุปถัมภ์เขาเขาอุปถัมภ์คุณนะคะ คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ถ้าสายโสดคุณก็จะได้เจอคู่แท้ของคุณนะคะ จะมาคอยช่วยเหลือคุณ คอยสนับสนุนคุณนะคะ พวกคุณจะได้แต่งงานกัน บางคนบางท่านคุณจะได้แต่งงานเลยนะคะ และตัวคุณเป็นคนเก่งนะคะ ที่ผ่านมานะคุณเจออะไรมามากมาย แต่คุณก็ไม่เคยกลัว ไม่เคยเขาเรียกว่า คุณไม่เคยย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ มีความไม่มั่นใจนะคะ แต่น้องนางเชื่อว่านะคะ คุณน่ะจะตัดสินใจได้นะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถมากมายนะคะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่รอบรู้นะคะ คิดกว้างมองไกล ยังไงยังไงคุณก็ตัดสินใจได้นะคะ และจากนี้ไปคุณจะไม่ลังเลสงสัยอะไรอีกต่อไปนะคะ ทางที่คุณเลือกเดินนะมันถูกต้องและเหมาะสมกับคุณแล้วนะคะ และตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเจรจาการค้าการขายกับใครนะคะ หรือว่าคุณไปเจรจาต่อรองนะคะ ไปขอความช่วยเหลือกับใคร คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนเขาพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ คอย เขาเรียกว่าทุกคนเขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะคะเห็นไหมคุณไม่ต้องห่วง คุณมีเพื่อน มีกัลยาณมิตรที่ดีคอยสนับสนุนคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปขอความช่วยเหลือ หรือว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ เพื่อนฝูงนะคะเขาจะคอยให้กำลังใจคุณและคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณในทุกๆสิ่งนะคะเห็นไหมคะและจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงินการทองของคุณนะคะ คุณน่ะจะเป็นเศรษฐีเลยนะคะไพ่10เหรียญเนี่ยไพ่เศรษฐีนะคะ คุณน่ะจะมีเงินเข้าหลายทางมากมายนะคะ ไม่ว่านะคะธุรกิจของตัวเองนะคะ และคุณจะได้รับมรดกตกทอดจากครอบครัวนะคะนี่เห็นไหมมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษนะคะ บรรพบุรุษสร้างเอาไว้ให้นะคะ คุณจะได้เขาเรียกว่ารายได้ของคุณจะมาจากทางครอบครัว ธุรกิจครอบครัว แล้วก็ธุรกิจของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือการ support นะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองนะคะ บางคนบางท่านนะคะ คุณจะได้แต่งงานมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ มีลูกมีสามีที่ดีนะคะ คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ ว้าวชีวิตดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเอาละค่ะวันนี้ฝนตกนะคะ อาจจะมีเสียงฝนเข้าไปบ้างนะคะ น้องนางก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนทุกคนต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เดี๋ยวไม่สบายนะคะ ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องพกร่มตลอดนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะ เรามาล้างไพ่ชุดนี้แล้วมาดู10ใบต่อจากนี้นะคะว่า โชคดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปของเราด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคลิปของเราเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงเฉพาะดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมดาจริงไหมคะเพื่อนๆมันไม่มีอะไรที่จะได้ดังใจเราไปทุกเรื่องนะคะ ขนาดตัวเราเนี่ยยังทำให้ตัวเองไม่ถูกใจเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องปล่อยวางบ้างนะคะเพื่อนๆเราจะได้มีความสุขนะคะ10ใบนะคะ1 2 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค 10 ใบแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ เรามาดูว่าโชคดีๆที่จะเข้ามาหาคุณในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ อันนี้คุณได้ไพ่แปดดาบนะคะ ในเวลานี้นะคะ ตัวคุณนะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณนะได้ออกจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดมาก ความคิดกังวล ปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตอนนี้คุณคิดนอกกรอบแล้วนะคะ คุณนะไม่เหมือนเก่าเหมือนเดิมแล้ว คนเรานะคะ ทุกวันนี้โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้ว เราจะมาอยู่แต่ที่เก่าที่เดิมไม่ได้ เราจะมาอยู่แต่กรอบเก่าๆไม่ได้นะคะ คุณคิดถูกแล้วค่ะ คนเรานะคะ พอคิดนอกกรอบนะคะ เราก็เห็นทางนะคะ ที่เราจะเดินไป ชีวิตที่จะก้าวหน้านะคะ นี่เห็นไหม ฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้วนะคะ ใครนะคะ ที่ไปขอพรเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ไปขอพรกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านอำนวยอวยพรให้กับคุณแล้วนะคะ ทางสว่างทางเปิดสำหรับคุณแล้วนะคะ ดวงของคุณเปิดแล้ว คุณอยากทำอะไรคุณลงมือทำเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอย่างเดียว คุณต้องลงมือทำด้วย คุณต้องแอคชั่นด้วยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าดวงของคุณเปิดแล้วนะคะ ไม่ใช่เฉพาะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะคะ ที่เปิดทิศเปิดทางให้กับคุณนะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่คุณอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพวกเขาในทุกๆวันนะคะ เขาอภัยให้คุณแล้วนะคะ เขาเห็นความขยัน เขาเห็นความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในตัวคุณนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเขาอภัยให้คุณแล้วนะคะ เนี่ยเขาอำนวยอวยพรให้คุณด้วยนะคะ เขาอวยพรให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ยเขาเป็น background ข้างหลังคอยที่จะให้กำลังใจคุณนะคะ และตัวคุณนะก็เป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ เป็นคนที่พบสัจธรรมในชีวิตแล้วนะคะ คุณรู้ว่าสัจธรรมบนโลกใบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครทำดีได้ดี ใครทำชั่วได้ชั่วนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอย่าไปยึดติดอะไรให้มันมากนักนะคะ เราปล่อยวางบ้าง และชีวิตเราจะมีความสุขนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือมายานะคะ คุณรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันคือมายา เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ เราก็ต้องทำหน้าที่ของมนุษย์ให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้วเราจะได้ไม่เสียใจ เราจะได้ไม่ฟูมฟายนะคะ ทางคุณนะเป็นคนที่เรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ทางโลกคุณก็ทำได้ดีนะคะ คุณนะสามารถล้อไปกับโลกปัจจุบันนี้ได้ ถึงแม้ว่าจะเกิดวิกฤตหรือว่าปัญหาอะไรที่เข้ามานะคะ คุณจะไม่ฟูมฟายแล้วนะคะ เพราะว่าคุณรู้นะคะ เพราะว่าคุณมีเกราะป้องกันแล้วนะคะ ทางธรรมนะคะ คุณก็ทำได้ดีนะคะ คุณนะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิชอบแผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำบุญตักบาตรชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตาปราณีชอบแบ่งปันนะคะ เนี่ยนะคะ ตัวคุณที่ผ่านมานะคะ คุณไม่ต้องห่วง ใครที่ทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณนะคะ ใครที่คิดไม่ดี ใครที่ทำร้ายคุณนะเดี๋ยวเขาจะได้รับคำพิพากษานะคะเนี่ยกฎแห่งกรรมยุติธรรมที่สุดนะคะ ไม่มีนะคะ ความยุติธรรมในมือมนุษย์ไม่มีหรอกค่ะ มีแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมที่สุดนะคะ ปล่อยเขาไปค่ะ ใครที่คิดร้ายไม่ดีกับเรานะคะ ใครที่ทำร้ายเรานะคะ ดีแล้วล่ะค่ะที่คุณไม่เจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ คุณไปเลยนะคะ คุณลงมือทำเลยค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้าเพียรทำพยายามมานะคะ มันจะไม่เสียเปล่านะคะ เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะบรรลุเป้าหมายแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคุณจะได้เฉลิมฉลองแล้วนะคะ จากนี้ต่อไปนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์นะคะ เนี่ยคุณจะได้เฉลิมฉลองนะคะ จิตจากนี้ไปนะคะ ชีวิตคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ คุณจะเรียกว่าคุณจะอารมณ์ดีจิตใจร่าเริงสดใสนะคะ บางคนบางท่านนะคะ คุณจะได้แต่งงานมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีพ่อมีแม่มีลูกนะคะความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ บางคนบางท่านคุณจะได้เฉลิมฉลองนะคะ ธุรกิจของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จได้ผลกำไรเยอะแยะมากมาย คุณอาจจะได้เฉลิมฉลองกับเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร หรือว่าหุ้นส่วนของคุณนะคะหรือบางคนบางท่านคุณอาจจะได้ไปร่วมงานมงคลสมรสอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมเห็นไหมความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่งคงมั่งคั่งนะคะเห็นไหมนางฟ้าแห่งความสุขนะคะไพ่ The World นะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะคะเนี่ยบางคนบางท่านนะคะ คุณอาจจะได้ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะคะ เพราะว่าพอเรานะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ คุณก็อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ หรือว่าบางคนบางท่านนะคะ คุณอาจจะไปทำงานต่างประเทศอย่างนี้ได้นะคะ จากนี้ไปนะคะเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่รถใหม่ด้วยนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ ความมั่งคงมั่งคั่ง ความร่ำรวยมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ผลกำไรมากมายนะคะ แล้วคุณน่ะก็จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะคะ เห็นไหมคุณได้ The Wheel of Fortune นะคะ ตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ จากนี้ไปเนี่ยค่ะชีวิตของคุณน่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งใหญ่เลยล่ะค่ะ ชีวิตของคุณมันได้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วนะคะเนี่ย เปลี่ยนจากสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ กว่าคุณจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย คุณก็ผ่านอะไรมามากมายนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ คุณจะมีโชคมีลาภคุณจะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จจะมีผู้คนนับหน้าถือตานะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จากพนักงานธรรมดาคุณอาจจะได้เป็นผู้นำคุณอาจจะได้เป็นหัวหน้าอย่างนี้ได้นะคะ เห็นไหม ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ โชคดีๆของคุณเนี่ยจะเข้ามาอยู่ตลอด การเงินการทองของคุณก็จะดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ ธุรกิจของคุณน่ะมันจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้ขยายธุรกิจกิจการของคุณนะคะ การเงินการทองของคุณเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ ดีอยู่แล้วนะคะ ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นไหมและตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากมายนะคะ เป็นคนที่มีองค์ความรู้ความสามารถมากมาย แล้วก็คุณตัวคุณน่ะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะเนี่ยคุณน่ะเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ คอยชี้แนะแนวทาง คอยนำทางคุณนะคะนำทางแสงสว่างให้กับคุณนะคะ คุณไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไงยังไงเนี่ยคุณก็ไม่เดินผิดทางแน่ๆนะคะ คุณน่ะมี background ที่ดีนะคะ และหรืออีกนัยหนึ่งนะคะ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากมาย คุณผ่านอะไรมามากมายในชีวิตนะคะเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะไพ่ The Hermit เนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นคนที่มี sense ด้วยนะคะ เป็นคนที่คุณนะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เขาเรียกว่าศาสตร์ลึกลับเขาเรียกว่าศาสตร์ด้านจิตวิญญาณนะคะ ตัวคุณนะแล้วก็เป็นคนที่มี sense นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก็บความลับเก่ง เป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคม เป็นคนที่ชอบเขาเรียกว่าคุณนะชอบสันโดษนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยเข้าสังคม คุณเคยเข้าแต่ว่ามากคนก็มากความ คุณไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับใครแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ คุณนะชอบอยู่คนเดียวมีพื้นที่เป็นของตัวเองทำอะไรก็ทำคนเดียวนะคะ และตัวคุณนะก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้อื่น โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรนะคะเนี่ยคนอื่นเขามาขอคำแนะนำคุณก็ให้คำแนะนำเขาไปนะคะ คุณเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้มากมายนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คนมากมายนะคะเนี่ยเห็นไหม จากนี้ไปนะคะ การเงินการทองคุณดีมากๆเลยล่ะค่ะไพ่เก้าเหรียญนะคะ เนี่ยไพ่เก้าเหรียญเนี่ยนะคะ มีกินมีใช้ตลอดไม่ขาดนะคะ และคุณก็จะได้แบ่งปันนะคะ ไปทำบุญไปบริจาคด้วยนะคะ และคุณจะมีคนเนี่ยคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ คุณนะเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่ง คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ ธุรกิจการงานการเงินของคุณแม้กระทั่ง การใช้ชีวิตของคุณนะคะ แต่บางครั้งนะคะเนี่ยคุณน่ะจะได้แต่งงานช้านะคะเนี่ยหรือบางครั้งคุณไม่แต่งงานเลยก็ได้ เพราะว่าคุณน่ะเป็นเขาเรียกว่าไม่แต่งงานก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณน่ะเก่งนะคะหาเงินนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย หรือบางคนบางท่านนะคะ คุณก็จะได้แต่งงานมีคู่รักที่ดีนะคะเนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนคอยช่วยเหลือ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณเนี่ยก็จะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณในทุกๆเรื่อง ต่างคนต่างช่วยเหลือ ต่างคนต่างสนับสนุนซึ่งกันและกันจะไม่ขัดใจกันแล้วนะคะ คุณไม่ชอบอะไรเขาก็จะไม่ทำเขาไม่ชอบอะไรคุณก็จะไม่ทำจะเข้าใจซึ่งกันและกันมากนะคะ แล้วคุณก็จะมีเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณนะคะเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองชักหน้าไม่ถึงหลัง ไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรเนี่ยก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกโกงนะคะ ถูกฟ้องล้มละลายนะคะ เห็นไหมจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกเรื่องการเงินการทองนะคะ การเงินการทองของคุณจะดีมากๆเลยนะคะ จากนี้ไปไม่ว่าคุณจะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเนี่ยเห็นไหม จากนี้ไปคุณจะได้รับการสนับสนุนเรื่องการเงินนะคะ ตัวคุณนะ เป็นคนที่ ฉลาดนะคะ เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณไม่คิดคดทรยศผู้ใดนะคะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตมีแบบมีแผนตามทำนองคองธรรมนะคะ และตัวคุณก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อคู่ครองมากๆเลยนะคะ และตัวคุณน่ะ ก็จะได้รับโอกาสดีๆ ทางการเงินเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ ตัวคุณน่ะเป็นเขาเรียกว่า ตัวคุณน่ะฉลาดคิดฉลาดทำนะคะ และตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่มีหัวการค้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบค้าขายนะคะคุณอาจจะเป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจหนุ่มที่เก่งอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ย เก่งมีเงินมีทองมากมายนะคะ คุณจะมีเงินเก็บมากมายตั้งแต่อายุประมาณวัยกลางคนนะคะ ประมาณ 40เนี่ยแหละค่ะ และคุณไม่ต้องห่วงนะคะ จากนี้ไปนะคะ การเงินการทองของคุณจะดีมากๆเลยนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ โชคดีที่จะเข้ามาหาคุณในวันนี้นะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆทั้งนั้นนะคะ คุณได้ปลดล็อกกับพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ น้องนางยินดีด้วยนะคะ จากนี้ไปโชคลาภนะคะ วาสนาบุญบารมีของคุณเนี่ย จะพรั่งพรูแล้วก็พรั่งพร้อมนะคะ การเงินการทองคุณจะดีจะมีมาไม่ขาดนะคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์ ความมั่งคงมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะน้องนางจะให้ไพ่ชุดนี้สรุปให้นะคะสัก3ใบ เห็นไหม ไหมตัวคุณนะคะ มีเทวดาประจำตัวนะคะเนี่ย เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณนะคะ จะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณไม่ต้องห่วงนะคะ เนี่ยจักระมงกุฎของคุณได้เปิดออกแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่า พบสัจธรรมในชีวิตแล้วนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ว่าคุณนะจะทำอะไรนะคะ คุณนะจะประสบความสำเร็จนะคะ และตัวคุณนะพบสัจธรรมในชีวิตแล้วรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คุณก็จะไม่ฟูมฟายอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าคุณมีเกราะป้องกันแล้วนะคะ คุณเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกนะคะ คุณก็สามารถล้อไปกับโลกปัจจุบันนี้ได้ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมนะคะ คุณก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีมีความเมตตานะคะ เพราะว่าตัวคุณน่ะเขาเรียกว่าคุณปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วนะคะ เพราะว่าคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันคือมายา มันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนนะคะ สักวันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไปอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วนะคะ รู้พบสัจธรรมในชีวิตแล้วน้องนางยินดีด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมจากนี้ไปนะคะ ชีวิตคุณน่ะจะประสบความสำเร็จความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่ง ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจกิจการอะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีโชคมีลาภนะคะเนี่ยบางคนบางท่านถ้าทำธุรกิจกิจการนะคะ เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยคุณน่ะจะเป็นเศรษฐีเลยนะคะ ถ้าคุณทำงานในองค์กรในบริษัท คุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง2ขั้น3ขั้นเลยนะคะ เงินเดือนของคุณเนี่ยก็จะขึ้น2ขั้น3ขั้นเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งมันได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ น้องนางยินดีด้วยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ น้องนางเป็นกำลังใจให้นะคะ เราจะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ และเราจะเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ และน้องนางนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่ทุกคนให้กำลังใจน้องนางที่น้องนางทำคลิปออกมาในทุกๆวัน แล้วน้องนางก็หวังว่านะคะ ทุกคนจะให้การสนับสนุนน้องนางอย่างนี้ตลอดไปนะคะเอาละค่ะถ้าวันนี้น้องนางทำผิดทำพลาดทำให้เพื่อนทุกคนไม่ถูกใจไม่พอใจน้องนางขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ และก่อนจากกันในวันนี้น้องนางขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์ความมั่นคงมั่งคั่งและก็สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงเพื่อนๆท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการงานใดน้องนางก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ และน้องนางต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาแล้วชอบคลิปของน้องนางที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้กับทางช่องของน้องนางด้วยดีเสมอมาขอบพระคุณมากๆค่ะทุกแชร์ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของน้องนางนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ